สามพันบาทพี่ให้เลยให้น้องได้ไปขึ้นสวรรค์อีกเลยขันแท่งขันแท่งมาลงมุดโตเอาวะห้าพันบาท สามพัน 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 ฟังไงเดี๋ยวขันมึงแท่งลูกนี่ลุงเอาไปอีกสามพัน อ่าลูกมาเลยให้น้องลาขออนุญาตเข้าหนึ่งนะลูกเดียวเอาเอาลูกขาวมานี่ มานี่สาธิตลูกมา อ่า มาสาธิตไปยืนฟังพุ่นเอาไม้คิ้วไอ้เพิ่นนะโทษเด้อโทษเด้อน้องเด้อข้าวหนึ่งอ่า เอานี่ละสาธิตนี่ โจจอยเลยขันตบเหลืองลูกนี่นะอ่ากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะให้เห็นลูกสนุกด้วย เอานี่ขาว อ่า สามพันบาทพี่ให้เลยให้น้องได้ไปขึ้นสวรรค์อีกเลย อ่า เอา
มันก็จะ มันก็เจ้าแล้ว
อ่า อ่าเอาไอ้ให้เลยสามพัน เออ ขันแท่งมาเถือกมุดโตะโอเคปะ
ครับ
เดี๋ยวขันแท่งขันแท่งมาลงมุดโตะเอาวะ
ครับ
มุดโตะให้ไอ้เห็นน้ำเด้
ครับ
อ่าเอาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สามพันเนาะ เอาห้าพันเลยเออ เดี๋ยวกูจกให้มึงเลยเอาน้ำใจกูเอาขันบ่ขันบ่เขานี่มุดโตะ อืมเอานี่เงินกูหลายอยู่ นี่เอาน้ำใจไอ้ ห้าพันบาท อ่า ลูกนี่ ขันลงเออกล้องชัดไหมเออ เอานะ เดี๋ยวให้ไอ้ถาม
ครับ
ขันในเงินไปหาพันบาทนี่เสียเอาเป็นอย่างเนี้ยตอบ
เดี๋ยว เอาเอาไปเสี่ยงครับ
<laughs> ชัดเจน เอาไปเสื่องครับ เอาตั้งใจเอาหาพันเลยเนี่ย
ครับ
เออเดี๋ยวนะเอานะเดี๋ยวให้ไอ้นับก่อนเด้อจังแท่ง
ครับ
เอาสิซะ หาพันเป็นบ่ เอาเหลือสามพัน เออสามพันเนี่ยเออ
ครับ
เออ เอาหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวเอาสาธิต
ฮะ เอามา
บ่บ่บ่ให้ยังตัวซอยบ่ให้ตัวซอยเออบ่มีตัวซอย บ่มีตัวซอย เอาเอาทุกพร้อมแล้วยังพร้อมแล้วยัง
เอา เอามา เอามาเรียนหนึ่งนะเอาเนี่ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แท่งบ่ให้ใส่เมล็ดเออ อ่าพร้อมแล้วยัง
ว่าเมื่อ
อ่าพร้อมแล้วเด้อ สาม สองอ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวขันพร้อมเอาเลยเอา เอาเลย เออสามพันเนี่ยสามพัน สามพัน สามพัน สามพัน
เสมอมันดำ
อะไรกันนะ
เสมอมามาบนลงมา
เสมอมาบนโลกเลย เอาเอาเอา เอาเอา พร้อมยัง
มา
เออเอาเลยเนี่ยเอาเลยแม่นวะ อืม โอ้มันตั้งใจเว้ยมันตั้งใจเว้ย เผื่อมันจะไปเซิ่งให้ได้ เอาลูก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 เป่าแท่งเออ
โอ้ย ถือว่าแล้ว
เอาละเป็นวะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต่อไปที่เอาละเป็นวะ
เอาเลยครับ
เออเอาแล้วเอา เอา ว่าอะไรแดก ว่าอะไรแดก
ไม่
เอาบ่ให้ไปเสื่องเด้อเอาติดตัวไปกินข้าวซื้อยาสูบ
ครับ
โอเคหามไปเสื่องเดี๋ยวกูจะพาไปรักษา
ครับ
กูยานยานข้อมึงล่ามไปนี่แต่ขันมันละสามารถล่ามได้มึงล่ามขึ้นหน้าผากกูเบิ่งน้ำเอาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ